ค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะมื้อนี้สิมาเฮ็ดคอกตั๊กแตนจ้าเบิ่งกันเลยค่ะทุกคน
ดูคอก แม่เฮ็ดหยังอยู่นี่
เอาเสาะไม้เอาเสียนออก
นี่สิตำข้าวหยัง
มันสิตำปะยางพยางสิหัว เอาเสียนออกก่อน
มีความชำนาญมากเลยนะคะใครผู้นี้แม่ก็จะทำคอกแบบไหนคะวันนี้
คอกแบบ ยกสูงเลย ยกแบบนี้ละ
ยกแบบนี้ล่ะ
เออ เดี๋ยวก็จะเฮ็ด
แล้วแม่จะใส่ไข่ประมาณจะขีดคะในคอกนี้
ทั้งหมดมันเป็นล็อกละ 2 ขีดก็จากล็อก1 2 3 5 ขีด
คือล็อกหนึ่งนี่แม่สิใส่เป็นกระสังหรือว่าสิใส่เป็นหยัง
โอ้เป็น 10เลยเป็นโลนึงพอดีเลย เป็นกระซังอันนี้เด้กระซังเลยเรียบร้อยแล้ว ลองเบิ่งแล้ว
กระสังบ่แบบนี้บ่
กระชัง
เบิ่ง
กระชัง กระซังอันมันเป็นแบบนี้เย็บเอาอันนี้ก็ได้
กระสังตั๊กแตนแม่เย็บเอา
เออ
ความกว้างความสูงเท่าไหร่คะนี่
สูง120กว้าง1 เมตร
สูง120กว้าง1 เมตรนะคะ
ยาว2 เมตร
ยาว2 เมตร ก็คือแม่จะทำพอดีนี่เลยแม่นบ่
เออ แมน
โอ้
พอดีเลย
มีความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหม
อันนี้คือเย็บเอง
นี่คือเย็บเอง
เย็บเอง
แม่เย็บเองนะคะเพราะว่าอดีตแม่เคยเป็นช่างเย็บผ้าค่ะ
เย็บเองทำเอง
แม่เราก็เลยเย็บเอง
เย็บเอง อันโล่งที่ผ่านมาเนี่ยล่องอันนั้นก็เย็บมือเอา
อ๋อ
มือนี้เอาใส่จักรละ
ดู <laughs>
เพราะว่าเย็บมือมันบ่ไหวมันมือก็บ่แล้ว
ดูดิ แมนอยู่ดอกเขาว่า
เออ เอาที่เอาใส่จักรลงไปเย็บข้างล่าง
อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดแม่นบ่เพิ่งเฮ็ดมื้อใดนี่
เพิ่งเฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้ ตัวนี้นะ
เพิ่งทำวันนี้
แต่ว่ามื้ออื่นมีเวียกก็เลยบ่ได้เฮ็ด มื้ออื่นสิดำนาก่อน
สิดำหน้าก่อน
สิดำนาก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละจังสิแล้ว เพราะว่า
แล้ว
เฮ็ดอันนี้แล้วแล้วก็ คือว่าเฮ็ดโค้งไปก็มุ่งเลย
โครงแล้วก็มุงเลยนะคะ
มุ่งเลยแล้วก็เอาอันนั้นเขาไปใส่แล้วเอาตั๊กแตนใส่เลย
เดี๋ยวก็สิมาอัปเดตเบิ่งอีกทีเนาะ
จ้า
แล้วก็ข้างล่างนี่แม่คือเป็นหยังคือใส่ อันนี้
ใส่กันมดตัวนี้นะ กันมดเดี๋ยวเราก็จัง สิอันนั้นไม่คือว่าเฮ็ดจังซี่เลยคือเราบ่ได้ถมเอาน้ำลงไปเลยบอกกับน้ำมันเครื่องลง
น้ำมันเครื่องลง
เออน้ำมันเครื่องลง
ตั๊กแตนเฮาสิบ่ตายบ่ถ้าเฮาเอาน้ำมันเครื่องลง
บ่แล้วมันสิเป็นหยังเพราะว่า อาศัย เอาน้ำมันเครื่องเวลาอันนั้น หมดไปมันก็ สิบ่ลง
อ๋อ แล้วก็ เวลาอันนี้ก็คือเราใส่เบิดทุกเสาเลยแบบแม่นบ่คะ
จ้า
เราใส่หมดทุกเสาเลยนะคะ
ทุกเสา
ใส่ทุกเสาเลย
ถ้าเกิดว่าเราบ่เฮ็ดจังซี่นะเวลาเราฟังไปเรา มันก็เราก็ต้องไปหาเฮ็ดอ้อมจังซี่คือจังซี่นะ ต้องหา เอา อ้อมเอาอ้อมแบบว่าเอาอันอิหยังคะ ท่อ PVC มาเฮ็ดอ้อมน้ำอีกแล้วเฮ็ดแบบนี้มันสบายกว่าก็ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ